วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ เพื่ออ่ะเป็นแนวคิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าจะ ยื่นขอทุนทำโครงการบ้านขายอ่ะอ่ะถ้าเราติดประเด็นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นข้อคิดให้กับ เพื่อนๆที่อยากจะยื่นขอทุนแล้วยังติดประเด็นเหมือนกับ เรื่องที่เราเล่าให้ฟังก็จะได้เอาไปปรับปรุง เพื่อที่จะอ่ะโอเค ยื่นมาทางฝั่งทุนแล้วโอเคยังไงก็ได้แน่นอนผ่านแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โปรเจกต์ใหญ่ที่ดินราคาสูงนะคะ ที่อยู่โซนฝั่งปทุมประมาณนี้นะคะ คือติดถนนนครนายกเลย ราคาประเมินที่อะค่ะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านนะคะ เฉพาะที่เปล่านะคะ ก็โอเคก็ทักเข้ามาว่าจะเอาตรงเนี้ยมาทำโครงการได้ไหมอ่าเป็นที่อ่ามรดกที่ ปู่ย่าให้มาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วอ่าย่ายังไม่โอนแต่ย่าอยากเอามาให้ทำเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ประเด็นคืออ่ามีหนี้เดิมอยู่ประมาณร้อยกว่านะคะร้อยกว่าล้านอ่าถ้าก็เหมือนเดิมอะค่ะ ถ้ากรณีที่เป็นหนี้ก็ต้องดูว่า ยอดอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราให้ไปครึ่งนึงเนี่ยค่ะ ตามราคาตลาดนะคะ มันจะพอปิดหนี้ไหมอ่ะพอปิดหนี้ปุ๊บ ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอีกว่ายอดมันเยอะอย่างตรงเนี้ยร้อยห้าสิบล้านที่รับไปก้อนแรกที่เป็นค่าที่ดิน อย่าลืมว่าดอกเบี้ยมันรันของยอดร้อยห้าสิบล้านนะคะต่อเดือน ก็ไปคำนวณดู มันก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยต่อเดือนประมาณเดือนละล้านกว่าบาทนะคะ ก็ต้องคำนวณดูว่าไอ้ล้านกว่าเนี่ยเราจะเอาจากตรงไหนที่มาจ่ายดอกเบี้ยอ่าแล้วเราใช้เวลาระยะเวลาในการดำเนินโครงการเนี่ย เฉพาะร้อยกว่าล้านที่ยังไม่ได้เบิกค่าสร้างอะค่ะ เฉพาะค่าที่ดินเนี่ยอ่ะคุณจะมีส่วนไหน ที่เออมาคืนทุนได้ หรือคุณจะวิเคราะห์โครงการแบบไหนที่อ่ะสมมุติว่าอีกสิบสองเดือนคุณถึงจะสร้างบ้านขายถึงจะโอนได้ รวมทั้งพวกใบอนุญาตจัดทรงจัดชั้น จะแบ่งแปลงต่างๆได้อีกประมาณอ่ะสมมติอ่ะหนึ่งปีอ่ะสร้างเสร็จปุ๊บอ่ะหนึ่งปีโอน ในระยะเวลาหนึ่งปีที่เราจะต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเอาเอาแค่ค่าที่นะคะร้อยห้าสิบล้านเนี่ยลองวิเคราะห์ดูว่า โครงการจะ มีกำไรไหมนะคะ Net Profit มันเคาะออกมาแล้วมันได้ไหมนะคะ ดูความเป็นไปได้ของโครงการเนาะสองร้อยกว่าหลังเนี่ยสร้างมาแล้วอ่ะมันมีลูกค้าจริงไหมอ่าโอเคจะขายหมดไหมเพราะทุนดูทุกอย่างยิ่งยอดเยอะยิ่งดูเยอะนะคะ ถึงแม้ทำเลจะดีก็จริงก็จะต้องดูในส่วนของว่าลูกค้าจองอะ จำนวนพอเป็นไปได้ไหมสำหรับที่จะเอออนุมัติให้สองร้อยกว่าหลังนี้นะคะโอเคเพราะว่ามูลค่าโครงการก็ไม่น้อยเลยนะคะเฉพาะค่าที่กับค่าโอ้โหเกือบพันล้านได้นะคะโครงการนี้ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะขอทุนสร้างบ้านขายแล้วติดภาระ และยอดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้คำนึงถึงเรื่องโอเคดอกเบี้ยที่จะต้องชำระต่อเดือนน่ะ มีศักยภาพไหมนะคะเขาดูส่วนนี้ด้วยเนาะโอเคปะฝากไว้นะ